รุ่นสองเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้รุนแรงครับ คือใครมาทำงานที่บ้านเนี่ย ต้องทะเลาะกับที่บ้านแน่นอน ทะเลาะกันจนถึงขั้น ผมขอลาออก การทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ สาขาเยอะปัญหาเยอะ
ครับ
นะครับ
อืม
ไปตระเวนตามโรงงานเป็นสิบเขาไล่ออกมาหมดครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SME Journey ครับ รายการที่จะพาเจ้าของธุรกิจตัวจริง มาแชร์ประสบการณ์จริง เจ็บจริง และทั้งปัญหากับทางออกที่เขาเจอนะครับ เพื่อเป็นบทเรียนให้กับผู้ประกอบการทุกคนครับ ผมมิกครับ
ผมมนูครับ
ครับ วันนี้เราอยู่กับคุณมอสนะครับ เจ้าของธุรกิจ Giant ลูกชิ้นระเบิด เป็นนักธุรกิจที่วัยยังไม่ถึง สามสิบ ปีนะครับ ทำมาแล้วมากกว่า สิบเจ็ด ปีนะครับ ยินดีต้อนรับคุณมอสครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมอสจากใจแอนลูกชิ้นระเบิดนะครับผม
เริ่มต้นยังไงครับใจแอนลูกชิ้นระเบิด
กล่าวก่อนเลยว่าจริงๆ เริ่มตั้งแต่รุ่นพ่อของผมนะ ผมเป็นรุ่นที่สองที่มารับช่วงต่อเนาะ คุณพ่อเนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยที่ท่านยังเป็นพนักงานออฟฟิศ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับ
อืม
ท่านเป็นพนักงานที่เป็นผู้จัดการด้านการขายการตลาดเนาะ ท่านก็มีโอกาสได้ออกตลาดอยู่บ่อยๆนะครับ ทำให้ท่านเนี่ยได้เห็นเลยว่าสินค้าในตลาดประเทศไทยเนี่ยมีอยู่เยอะมาก แต่ว่ากลับไม่มีใครเอามาทำแบรนด์ที่มันเป็นแบรนด์แบบจริงจังให้มันเติบโตนะครับ
อืม
ท่านก็เลยอยากจะมาทำแบรนด์ตรงนี้ ท่านก็ไปที่ตลาดแห่งหนึ่งแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันมีร้านกล้วยทอดขายดีมากร้านหนึ่ง
พระเจ้าช่วยพอดี
จริงๆครับแต่ว่าท่านก็ไปขอเรียนวิชากล้วยทอดเนี่ยอยู่นานมากนะครับ
โอเค
แล้วจนสุดท้ายเนี่ยเขาก็มาสอนให้
อืม
เขาสอนเนี่ยก็ไปเรียนอยู่เป็นเดือน
อืม
แต่ระหว่างที่เรียนกล้วยทอดเนี่ยเห็นร้านลูกชิ้นทอดเนี่ยอยู่ใกล้
เออ
ครับ
ๆท่านก็เลยถือโอกาสไหนๆก็ไปเรียนกล้วยทอดแล้วขอเรียนวิชาลูกชิ้นทอดด้วยเลยแล้วกัน
เอามาทั้งหมดสองอย่างเลย
เอามาสองอย่างเลยนะครับ พอเรียนจบวิชาทั้งสองอันเนี่ยท่านก็เอามาเลือกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วควรจะทำอันไหนนะครับสุดท้ายเลือกเป็นลูกชิ้นทอดนะครับ
อืม
เพราะว่าบริหารจัดการได้ง่ายกว่าครับ เพราะกล้วยเนี่ยเป็นสินค้าเกษตรนะครับมันมีความเซนซิทีฟเยอะ
อ๋อ
อืม
เข้าใจ
นะครับ ก็เลยเลือกมาเป็นลูกชิ้น
คุณคุมคุณภาพอะไรอย่างนี้ก็อาจจะลำบากกว่า
ถูกต้องครับ เพราะลูกชิ้นเนี่ยจริงๆมันผ่านการแปรรูปมาแล้วครั้งหนึ่ง มันทั้งจัดเก็บได้ควบคุมคุณภาพได้มากกว่าครับ
อืม
อืม
หลังจากนั้นท่านก็เลยลองเปิดร้านลูกชิ้นเล็กๆดูนะครับ ก็ไปขายตามตลาดตั้งแต่
ครับ
สิบเจ็ด ปีแล้ว ก็ผมตอนนั้นยังเรียนประถมมัธยมอยู่
ฮะ
ก็มีโอกาสได้ไปช่วยขายอยู่ในตลาด เป็นตลาดแถวบ้านเลย ซอยท่าอิฐของผมเนี่ย ก็ไปฝึกขายตั้งแต่ตอนนั้นตากแดดตากฝนมือตอนนั้นมือพองหมดเลย
เออ
ทอดไม่เป็น
ทอดไม่เป็น <laughs> โอเค
แล้ววัยเด็กนั้นรู้สึกยังไงกับธุรกิจนี้ของที่บ้านอ่ะ
จริงๆตอนเด็กสนุกนะครับ ผมชอบไปออกตลาด จริงๆผมชอบคุยกับคนอยู่แล้ว
อ่า
ผมก็ไปออกตลาดก็สนุกดี
อ่า
แล้วก็เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ แล้วก็ได้ทำหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ก็ไปช่วยตั้งแต่เด็กๆนะครับ แล้วก็จนร้านมันเริ่มไปได้แล้ว ท่านก็มองว่าเอ้ยจริงๆมันแบบแบบอย่างเงี้ยมันไปได้ ก็เลยมองว่าทำเป็น business plan เนี่ยไปเสนอตามโรงงาน เราต้องการลูกชิ้นที่มีคุณภาพกรอบนอกนุ่มในไม่เหนียวไม่เหี่ยวไม่คาว
โอ้โห
นะครับเป็นคอนเซปต์คุณพ่อตั้งแต่ตอนนั้นเลย
มาเต็มเลย
requirement เป๊ะมาก
เป๊ะมาก
requirement เป๊ะแต่ว่า requirement เป๊ะ แต่มีร้านแค่ร้านเดียว
อืม
ก็ไปตระเวนตามโรงงานเป็นสิบเขาไล่ออกมาหมดครับ
อืม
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 เพราะว่ามันมีร้านค้าแค่ร้านเดียวใครจะมาทำให้สเปคขนาดนี้ทำให้คุณคนเดียว
เออ ครับ
จนโรงงานสุดท้ายเนี่ยไล่ออกมาแล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
คุณแม่เขาไล่ออกมามาเจอลูกเขยเขาลูกเขานะครับกำลังสวนกลับเข้าไปพอดีในโรงงาน
อืม อืม
เขาก็เออเฮียมาทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยได้โอกาสคุยกัน คุณพ่อก็เลยเสนอแผนธุรกิจอีกครั้งหนึ่งแล้วลูกเขามองเห็นโอกาส
อืม
อืม
โอ้
เขาก็เลยผลิตตั้งแต่ตอนนั้นใช่จนเป็น partner ยาวกันมาถึงตอนนี้ใช่ครับที่ผลิตให้เราเพียงเจ้าเดียว
ยอมทำให้ อืม ครับผม อืม จุดสำคัญเลยนะ เพราะว่า เอ่อ จะทำธุรกิจอะไรเนี่ย ตัว supply side เนี่ยก็จะเป็น key partner ที่เราต้องคอย validate นะฮะ นี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี ก็เลยได้คุณ
ใช่ครับ
เอ่อ โรงงานที่มีคุณภาพมาตรฐานมาช่วยเป็นต้นน้ำให้ตั้งแต่ยังเล็ก ตั้งแต่ยัง
ใช่ครับ
เอ็ม โอ คิว หรือเรียกว่า minimum ordering quantity มันไม่ถึง ใช่ไหมครับ
ตั้งแต่วันแรกๆเลย
อืม
ใช่ครับจนพ่อพอพ่อได้โรงงานปุ๊บเนี่ยเขาตัดสินใจ early
อ๋อ early เลย
early เลยเพราะตอนแรกทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ทำอันนี้เสริมไปด้วย
อันนี้เป็น hobby ไปก่อน
ใช่แต่ว่าพอมองเห็นช่องทางแล้ว early เลยแล้วเอาเงินก้อน early ที่ได้มา
ครับ
แจกแฟรนไชส์ยี่สิบสาขา
โอเค
สมัยก่อนเป็นรถเข็นกำลังบูมก็ท่านแจกเป็นรถเข็นแต่ก่อนต้องลงนิตยสาร
อืม อารามฝันที่เป็นจริงเลยเออ
ใช่แล้วก็ส่งจดหมายมาเป็นตั้งเลยนะครับพ่อมานั่งอ่านว่าเอ้ยทำไมถึงอยากทำแล้วมีทำเลตรงไหน
ครับ โอ
อื้ม
ท่านก็แจกไปเลยยี่สิบสาขา
เออ
ก็มันก็เหมือนดอกเห็ดครับค่อยๆขึ้นไปว่ามันขายได้จริงอะไรเงี้ยมันค่อยๆโตไปจนปัจจุบันมีประมาณ สองพัน สาขาครับ
ตั้งแต่แรกตั้งชื่อใจแอนเลยป่ะ
ใช่ครับ
มีที่มาไหม
มาจากลูกชิ้นที่ลูกใหญ่พองโตนะครับ
อ๋อ พองโต
ใช่ก็เลยเป็นใจแอนครับ
อืม ครับ
ตอนเริ่มต้น ยี่สิบ สาขาแรกกับปัจจุบันเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะครับคุณมอสเข้าไป involve ตอนไหนนำอะไรเข้าไปสู่กิจการเนี่ย
นั่นสิ แล้วคุณก็เรียนของคุณมาในสายอาชีพในอะไรแล้วไม่ได้ไปทำอะไรเออ มันผกผันยังไงมา
จริงๆต้องบอกว่าผมมาเรียนวิศวะมา
ครับ
แต่ผมไปทำงานบริหาร
เออ
จริงๆผมไปทำงานข้างนอกก่อนยังไม่ได้มาทำงานที่บ้าน
อืม
จริงๆตั้งเป้าอยากทำงานข้างนอกสักห้าปีอยาก
อืม
โอเค
เก็บเกี่ยวประสบการณ์บริหารกับการตลาดแต่
อืม
อืม
เราเก็บเกี่ยวไปเลยฮะงานบริหารเนี่ยกำลังจริงๆกำลังเติบโตได้ดีมากนะเงินเดือนก็ดีมาก
อืม เออ
ตอนตอนนั้นทำอะไรครับ
จริงๆทำเป็นบริษัทเสื้อผ้าเป็นผู้จัดการ
เออ ครับ
นะครับใช่ซึ่งเราก็กำลังบุ้งแรงเลยกำลังไฟแรงเลยแต่ว่าคุณพ่อบอกว่าไม่ได้แล้วต้องให้กลับมาช่วยเพราะที่บ้านยุ่งมาก
โอ้ อย่างนั้นเลย
วุ่นมาก ใช่ครับ
ตอนนั้นมีกี่สาขาแล้วมันหน้าตาความวุ่นวายมันเป็นไงครับ
บอกตัวจำจำไม่ได้น่าจะมีดังร้อยกว่าๆเลยแต่พันต้นๆอะไรเงี้ยครับแต่ความวุ่นวายคือมันค่อยๆโตขึ้นมาแล้วมัน ด้วยความที่ว่าแต่ก่อนเราโตขึ้นมาจากเล็กๆนะครับมันอาจจะไม่ได้มีระบบอะไรชัดเจนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็โชคดีที่เราได้ทำงานด้านการบริหารอะไรมาก่อนแล้วเราเห็นระบบของบริษัทใหญ่ต่างประเทศผม
ครับ
อืม
ทำงานบริษัทญี่ปุ่น
อื
ก็ได้เห็นว่าเออจริงๆบริษัทที่มีระบบสูงๆแล้วเราได้จับตรงนั้นมาจริงๆมันเป็นไงแล้วก็กลับมาแล้วก็เอากลับมาพัฒนาบริษัทจริงๆผมกลับมาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วมาทำที่บ้านนะครับ ก็มาพัฒนาหลายๆเรื่องที่มันเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนนะครับเช่นระบบงานแต่ก่อนตอนผมเข้ามาเนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อให้ไปฝึกทุกแผนกเลยนะ ไปตั้งแต่ขนลูกชิ้นเนี่ยไปแบกกระสอบ ไปส่งตามขนส่งเป็นคลังโยนลูกชิ้นเข้าตู้แช่ต่างๆ
ครับ
มาทำงานฝ่ายขายทำงานฝ่ายบัญชีทำครบทุกแผนกแล้วสุดท้ายให้มาลงงานฝ่ายขายนะครับ
อืม อืม อืม
ผมก็แล้วก็ดูภาพรวมเนาะเราก็ค่อยๆสร้างทีมเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราเราก็ค่อยๆโตเข้ามานะครับมันก็มาจากหัวเรือคนเดียวคือคุณพ่อพอเรามองอยากให้มันเป็นระบบเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆสร้างทีมขึ้นมาแล้วมีการจ้างคนที่มีประสบการณ์มากขึ้นเข้ามาทำงานในบริษัทเพื่อมาคุมในแต่ละ
อืม
unit ต่างๆเรามีการฟอร์มแผนกที่ชัดเจนแผนกไหนมีหน้าที่อะไรทำงานด้านไหนนะครับแล้วก็ค่อยๆเติบโตมาแต่ก่อนในบริษัทไม่มีแผนก
ครับ
marketing ด้วยซ้ำ
ครับ
คือด้วยความที่เป็นการตลาดยุคเก่า
เออ
ก็จะเป็นคุณพ่อเนี่ยไปออกหนังสือพิมพ์ไปออกอะไรต่างๆ
อืม
แต่ผมเข้ามาในยุคที่มันเปลี่ยนผ่านมาประมาณนึงแล้วเป็นการตลาดออนไลน์
ใช่
เราก็ค่อยมาฟอร์มทีม marketing ขึ้นมาเพราะว่าเราก็มีหลายแบรนด์จริงๆมีหลายแบรนด์ในเครือบริษัทเราใช้เอเจนซี่เนี่ยไม่คุ้ม
อืม
เพราะว่าเอเจนซี่เขาคิดเป็น per brand เนาะแต่เรามีหลายแบรนด์ในบริษัทผมก็คิดว่าเราทำ
ครับ
in-house ดีกว่า
อืม
แล้วก็พัฒนามาจนมีทีม marketing ชัดเจนมีการทำ online ad ชัดเจนทำเพจทำเว็บไซต์ครับก็ก็มาฟอร์มทีมตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ค่อยๆฟอร์มแต่ละแผนกให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น
ครับ อืม ตอนก่อนคุณพ่อเรียกเราเข้ามากับเราเข้ามาแล้วเนี่ย มันมีสเกลที่แตกต่างกันขนาดไหน
สเกลจริงๆก็ต่างกันประมาณนึงครับผมเข้ามาผ่านมาทุกวันนี้ก็โตขึ้นมาจำนวนสาขาเนี่ยเกือบเกือบจะเท่าหนึ่ง
อืม
นะครับมันก็ก็แตกต่างกันมากทั้งตัวสาขาเพราะว่าการทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับสาขาเยอะปัญหาเยอะ
ครับ ครับอืม
นะครับ <laughs> เราไงถึงเราถึงจะควบคุมได้
เข้าใจ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญเลยแต่ก่อนเราไม่ได้มีการควบคุมคุณภาพที่ชัดเจน
อืม
ปัจจุบันเนี่ยเรามีตั้งแต่ระบบที่เช็คเลยว่าลูกค้าสั่งสินค้ามาเท่านี้ต้องใช้น้ำจิ้มเท่านี้ต้องใช้บรรจุภัณฑ์เท่านี้เรามีทีมวิ่งออกตรวจที่ชัดเจนมีรูทที่ชัดเจนปีหนึ่งคุณต้องเข้ากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้ง
อืม ครับ วางระบบใหม่หมดเลย
วางระบบมีการทำตัวระบบ Customer Voice ลูกค้า feedback เข้ามาทีม
อืม
Action ยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่มี procedure ชัดเจน
ครับ โอเค
ใช่ครับ
ตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงสำหรับชาว เอส เอ็ม อี นะ เราส่วนมากจะมุ่งเป้าเรื่องหา New S Curve ต้องปรับเปลี่ยนต้อง transform เนี่ย เป็นเพราะว่าระบบนิเวศเปลี่ยน ซึ่งอันนี้เราเราคุยมาเยอะว่า เออมันเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจดิจิทัลเต็มตัว แต่สิ่งหนึ่งที่หลายครั้ง เอส เอ็ม อี ลืม ซึ่งคุณพ่อคุณมอสเนี่ยอ่านขาดก็คือเขาเรียกว่าเครื่องจักรของตัวเอง เพราะว่ามันจะมีจริงๆแล้ว เอส เอ็ม อี เอาแบบเร็วๆเนี่ยมันจะมีอยู่สี่เฟสนะ เฟสแรกอ่ะถ้าตัวเลขกลมๆอาจจะประมาณสักสิบล้าน คุณจะทำแบบหนึ่ง พอคุณสเกลไปถึง ห้าสิบ ล้าน มันจะใช้เครื่องจักรแบบหนึ่ง มันเหมือนเราต้องการจะไปถึงที่หมายอะฮะ แล้วก็ขับรถประมาณสัก สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย คุณปั่นจักรยานได้ เหนื่อยหน่อยนะถึงนะ สามสิบ แต่พอคุณ caliber คุณมี mission ใหม่ คุณธุรกิจสภาพแวดล้อมเปลี่ยน ตัว ห้าสิบ ล้านเนี่ย คุณอาจจะต้องเริ่มซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วพอขึ้นไปอีก caliber หนึ่งเนี่ย เร็วๆก็จะมีสักประมาณ ร้อย ล้าน และไปต่อจากนั้นก็ประมาณ ห้าร้อย แล้วหลังจากนั้นก็เป็นไซส์ L เนี่ย ผมก็จะสื่อให้ฟังว่าตรงเนี้ยหลายคนเนี่ยไปมองแต่ด้าน transform เพื่อจะเกิดบริการที่จะไปแข่งขัน แต่จริงๆแล้วการ transform within ก็คือการจัดบริหารจัดการภายในเหมือนที่คุณมอสให้ไอเดียนะ จัดระบบจัดมี sequence เนี่ย อันเนี้ยมันเป็น caliber สำคัญที่จะมีหลายคนลืมกลับมา พัฒนาองค์กรภายใน แล้วเพื่อจะรองรับเครื่องให้เครื่องจักรตัวเนี้ยรองรับสเกลต่อไป ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะฮะ จากเดิมที่ลูกทุ่งหรือทำกันเองใช่ไหมครับ หลักร้อยสาขาก็มัวๆทำได้อะแต่ตอนนี้มีระเบียบระบบ มันก็เลยเป็นบันไดขั้นต่อไปที่ทำให้คุณสเกลได้นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่ดีมากๆ
การทำธุรกิจที่มันสเกลมันไป สองพัน ล้านนี่มันไม่ง่าย
อืม
ผมอยากถามไปถึง vision ของคุณพ่อที่วางไว้แล้ว
อืม
คุณในฐานะที่เป็นนักวิศวกรรมศาสตร์นะไปวางระบบเนี่ยเพื่อ
เออ
support ให้ vision นั้นมันเกิดขึ้นนะท่านมี vision ยังไงกับธุรกิจนี้หรือว่าการทำเรื่องนี้ครับ
คือจริงๆ vision ของบริษัทเนี่ยคือสู่ความเป็นเลิศเรื่องสินค้าทอด อะไรทอดได้เราทอดหมดขายหมด
นั่น
แต่ mission อีกอันหนึ่งซึ่งเป็น core ของบริษัทเลยคือการสร้างรายได้แล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนไทย เป็นสิ่งที่คุณพ่อเนี่ยปลูกฝังผมตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปทำจริงๆแรกๆอาจจะไม่ได้ซึมซับได้มาก พอทำมาถึงทุกวันนี้เราเข้าถึงมันแล้วว่าเราต้องการมาทางนี้จริงๆ จะสังเกตได้จากชุดแฟรนไชส์เราก็ได้ ชุดแฟรนไชส์เราเนี่ยราคาเริ่มต้นหลักพันหลักหมื่น คือคนจะเป็นคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เข้าถึงได้
อืม
คนที่มีงานประจำอาจจะไม่ได้มีเงินเดือนมากอยากมีรายได้ทางที่สองก็เข้าถึงได้
อืม
ยันถึงทำเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ สาขาสเกลใหญ่ก็สามารถทำได้ คือเราสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับคนไทยจริงๆ ซึ่งเราก็ยังยึดมั่น mission นี้มาตลอด
ช่วงเศรษฐกิจมีปัญหาไม่ว่าเป็นโควิดหรือว่าตอนนี้ตรงนี้ก็ช่วยคนได้เยอะเลย
ใช่
ใช่
ปีหน้าต้องทอดกฐินแล้วทอดผ้าป่าแล้วล่ะ <laughs> จะได้ช่วยคนได้เยอะๆหน่อย <laughs> น่าสนใจอะไรทอดได้ทอดหมดเลยใช่ไหมครับโอเค
ใช่ครับทอดได้หมด
ปัญหาอยู่มันมันคงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะการที่แบบ
นั่นน่ะสิฟังดูมันดีไปหมดเลยนะ
เออมันดีทุกอย่างมันดีหมดเลยเออคุณเข้ามา transition ระหว่างรุ่นเตี่ยนะที่ทำมาสิบปีแล้วรุ่นรุ่นสองเข้ามาเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้รุนแรงครับ
อืม
คือเข้ามาผมว่าคลาสสิกคือใครมาทำงานที่บ้านเนี่ย ต้องทะเลาะกับที่บ้านแน่นอนทะเลาะกันจนถึงขั้นผมขอลาออกคุณ
อื
มันก็
ไม่เอาแล้วอย่างนี้ไม่ดีกว่า
ไม่เอาแล้วคือทำอย่างนี้ไม่เอาแล้วพอดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม ยิ่งเราเป็นคนมีทางเลือกด้วยนะ ก็คือมีอาชีพมีอะไรอยู่ด้วยนะเออ
ใช่จริงๆผมกลับมาทำที่บ้านเนี่ยเงินเดือนน้อยกว่าเดิมนะครับ
อืม
คุณพ่อให้เงินเดือนน้อยกว่าเดิม
ครับ
นะครับแต่ว่า เราก็อยากทำให้มันโตต่อไปเนาะเราก็เป็นมองว่าเราก็มีคือด้วยความที่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เป็นนักสร้าง
อืม อืม
นะครับท่านก็จะมองไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแล้วก็ท่านจบการตลาดอะไรมาท่านก็จะใช้ feeling ใช้หลายๆอย่างใช้ gut feeling ซึ่งประสบการณ์ท่านสูงส่วนผมเนี่ยจบวิศวะทำงานบริหารก็จะมีเรื่องตัวเลข
อืม
ซึ่งสองเรื่องนี้มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเวลามาคุยกันเนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
นะครับ
อืม
หลายๆครั้ง ผมเนี่ยทะเลาะกัน ทั้งวันนะครับไม่ได้งานเลยนะครับก็ทะเลาะกันทั้งวันแต่ว่าผมก็มองว่าจริงๆมันเป็นทะเลาะเพื่อให้บริษัทมันดีขึ้นโตขึ้นทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายที่ดีอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดูว่าเราสามารถทำยังไงให้บริษัทหรือเราทั้งคู่เนี่ยสามารถมุ่งหน้าไปต่อกันได้ต้องทำสิ่งที่มันเป็นระบบมากขึ้นอย่างเวลาผมจะไปเสนอตัวเลขเสนอโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยคือผมไม่ได้เดินเข้าไปแล้วเอ้ยจากทำอันนี้นะครับนู่นนั่นนี่มันทำอย่างนั้นก็คือคงโดนไล่ออกมาผมก็ต้องมีทำเหมือนทำงานบริษัทเลย
อืม
เราก็มีแผนชัดเจนหนึ่ง สอง สาม สี่โปรเจกต์เป็นอย่างนี้มี risk ตรงนี้เราอาจจะเสียตรงนี้ได้ตรงนี้ได้คืนเท่าไหร่ return ยังไงคือมันมันต้องชัดเจนในการทำงานเพื่อให้มันคุยกันได้มากขึ้นนะครับเข้าถึงกันได้มากขึ้น
จริงๆพอเรื่องนี้นะตัวเลขเนี่ยอย่างที่พี่มนูชอบบอกนะตัวเลขมันไม่โกหกใช่ไหมฮะแต่มันเข้าตำราเล่มหนึ่งเขาเรียกว่า the truth hurts คือความจริงมันเจ็บปวดผมคิดว่าการทะเลาะกันโดยเฉพาะเรียกเรียกทะเลาะกันเลยความเห็นที่แตกต่างกัน
ครับ
ก็เกิดขึ้นจากคนรุ่นใหม่ที่เป็น data driven ซึ่งเป็นตำราที่ถูกต้องแล้วมันไม่โกหกแต่มันไปเขาเรียกอะไรมัน hurt อะใช่ไหมแล้วบางทีมันก็ gut feeling เนี่ยมันทำไปเนี่ยมันก็เหมือนกับมันก็ไปเรื่อยๆแต่พอเจอตัวเลขเนี่ยมันก็สะอึกเหมือนกันนะ
แต่มันก็พามาให้มันถึงตรงเนี้ย
ใช่
แต่
ทีนี้มันก็เลยอยากจะถามต่อว่าแล้วมัน hurt กันอย่างนี้เนี่ยแก้ยังไง
ต้องแข็งให้เป็นแล้วก็อ่อนให้พอครับก็คือ
โอ้ โอเค
เวลาที่เรามีโปรเจกต์อะไรต่างๆอ่ะ เราต้องแข็งที่เราจะทำให้มันสำเร็จแล้วเราต้องพิสูจน์มันให้ได้จริงๆ
อืม
แต่ในวันที่คุณพ่อเนี่ยท่านก็มีประสบการณ์เยอะ
อืม
เขามีความเห็นอย่างเงี้ยทะเลาะกันจนเสร็จเนี่ยเรามาตกผลึกบางทีเราต้องอ่อนให้พอเราต้องทำตามเขาให้ได้แม้มันจะขัดกับสิ่งที่เราดำเนินมาก็ตามผมว่ามันต้อง
อื ม
take balance กันไปคือมันสุดโต่งซ้ายขวาไม่ได้คือสุดท้ายบางเรื่องเราอาจจะได้บางเรื่องอาจจะไม่ได้คือมันต้องต้องมีเรื่องที่เรา แต่ถ้าเราไม่แข็งเลยเนี่ย
อืม
มันก็จะมีปัญหาคือเราก็จะไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
บริษัทก็จะไม่มีไอเดีย innovation ใหม่ๆขึ้นมาเลย
อืม
มีคำถามแปลกๆมีไหม fact base ตัวเลขเป็นแบบนี้แล้วเมื่อกี้นี้มอสใช้คำว่าเขามาด้วย gut feeling แล้วกันนะแล้วก็ขัด แต่พอเดินหน้าไปของเขาเจ๋งกว่า
มีครับ
เออ
มันมันเป็นธรรมดาผมว่าคือจริงๆผมมองว่าตัวเลขเนี่ยถ้าคนทำเหมือนกันหมดมันจะไม่มีคนที่ชนะ
ครับ
ท่านสร้างมาได้เพราะท่านเป็นอย่างนี้แหละคือท่านมี
อืม
gut feeling ที่แตกต่างจากคนอื่น
ถ้าเราสามารถ balance ตรงนี้ได้นะมันจะติดปีกเลยนะ
ใช่ ใช่
อืม
เราก็ต้องเอามาเป็นเหมือนประสบการณ์ของเราว่าเออเนี่ยทำอย่างนี้ไปมันก็ได้บางทีเราอาจจะต้องฉีกจากกรอบของตัวเลขเราบ้าง
Data เนี่ยมันบอกสิ่งที่ผ่านไปแล้ว
อืม
และสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นทำอย่างนี้แล้วเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วดี แต่ว่าถ้าคุณจะหาอะไรที่มันแบบ เขาเรียก cutting edge innovation นะ บางทีมันต้อง gut feeling
อืม
บวกกับข้อมูล support แล้วก็คำนวณความเสี่ยงอะ
แล้วผม แล้วผมมองว่าอีกอันหนึ่งนะแต่แค่ไม่ได้พูด เขาฟังตัวเลขคุณ เขาก็น้อมรับนะ แล้วเขาก็ gut feeling เนี่ยสมมุติตอนแรกเขาจะ gut A นะแต่ไม่มีคุณนะ พอมีคุณเนี่ยเขา gut A บวกหนึ่งนะ แล้วจริงๆอันนั้นมันก็เลยทำให้แต้มต่อนะแต่หน้าฉากเนี่ย มันดูเหมือนมันโอ้โห
ทะเลาะกัน พาราไดม์แคน พ่อพ่อพร้อมจะไล่ ออกจากบ้านตลอดเวลา
ผมก็พร้อมจะออกตลอดเวลา นะแต่นี่คือเสน่ห์ของของ Family Business นะ
ครับ
ใดๆเนี่ยสิ่งที่มันมีคุณค่าเหนือทุกสิ่งอย่างเนี่ยก็คือความรัก
อืม
แล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะเป็นสถาบันครอบครัวด้วยมุมหนึ่งมันฟังดูเหมือนมันขัดแย้งแต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยความจริงใจกับ baseline เนี่ยมันมีแต่ความเอื้ออาทรความเมตตาเพียงแต่ว่ารูปแบบการแสดงออกเนี่ยอย่าไป ยึดติดกับมันมากเกินไปผมคิดว่าตรงนี้คุณมอสได้ให้วิทยาทานที่ดีนะก็คือแข็งให้เป็นอ่อนให้พอเนาะแล้วก็ทำให้มันเกิด balance แล้วก็มันก็ไปต่อได้นะ
อีกมุมหนึ่งผมผมมองเข้าไปนะ
อืม
คลื่นลูกใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างมาสนับสนุนหรือว่ามาช่วยธุรกิจสำหรับคลื่นลูกเก่านะ
ครับ
ผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของรุ่นแรกเนี่ยการที่เรามีลูกมีหลานที่แบบไปเรียนหนังสือไปทำงานในบริษัทชั้นนำในต่างประเทศแล้วกลับมาช่วยธุรกิจเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถที่จะผสมผสาน และเอาเขาเรียก
อืม
skill เอา mindset เอาอะไรของคนรุ่นใหม่เข้ามาผนวกกับธุรกิจมันก็ทำให้ธุรกิจเนี่ยแข็งแรงขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้สามารถสเกลได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบ blending กันได้แล้วพาให้ธุรกิจเดินไปข้างหน้าได้
อืม
เรากำลังจะพาธุรกิจนี้ไปที่ไหนยังไงไปข้างหน้ายังไงครับ
มุมมองต่อธุรกิจในอนาคตของผมเนี่ยจริงๆผมไม่ได้มองแค่แบรนด์เดียวเนาะจริงๆเราก็มีหลายแบรนด์ในพอร์ต
อืม
ผมต้องการเป็นเหมือนบริษัทเนี่ยบริษัทเราชื่ออร่อยระเบิด
อืม
ต้องการให้คนเข้ามาที่บริษัทของเราเนี่ยสมมุติเขามีทำเลอยู่เนี้ยเราสามารถบอกเขาได้เลยเอ้ยทำเลนี้ผมแนะนำเป็นแฟรนไชส์ประเภทนี้นะครับลงทุนเท่านี้
อื ม
บางทีทำเลนี้ติดสินค้า A ขายอยู่แล้วเราก็มีสินค้า B คือเรามีหลายๆหลายๆแบรนด์อยู่ในพอร์ตเพื่อที่จะเปิดให้เขาแล้วก็อยากจะ ลงทุนทำเป็นหลายๆแบรนด์ต่อกันไปเลยเราก็สามารถจัดการให้ได้ในราคาที่สร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเขาได้จริงๆ
แล้ว key success factor หรือว่างานที่เราจะต้องวางระบบหรือทำต่อจากนี้เพื่อให้มัน ตอบสนอง vision นี้ เราวางแผนไว้ยังไงครับ
เราก็วางแผนจริงๆเราก็มีการออกแบรนด์ใหม่ๆอยู่ตลอดนะครับเข้ามาในตลาดเพื่อให้เรามีแบรนด์ในพอร์ตตามตามที่เราตั้งใจไว้นะครับตามที่บอกว่าจะเป็นเหมือนร่มแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ให้คนเข้ามาเลือกได้นะครับเราก็มีการออกแบรนด์ใหม่ๆอยู่ตลอดรวมถึงแบรนด์เดิมเราก็ต้องไม่ทิ้งเนาะอะไรที่สร้างมาดีแล้วเราก็ต้องพัฒนาทำยังไงให้มันเพิ่มยอดขาย
ตั้งใจไว้อืม
same store growth ให้ได้อะไรเงี้ยครับเราก็ต้องทำไปควบคู่กันไปไม่ไม่ทิ้งด้านใดด้านหนึ่งครับจริงๆใช่เราก็มีแผนการทำชัดเจนเช่นเรามีการออกแบรนด์ใหม่ปีหนึ่งประมาณหนึ่งแบรนด์นะครับตอนนี้เป้าหมายของเรานะครับแล้วก็
อืม อืม อืม
การเพิ่ม Product เพิ่ม New Product หรือสินค้าใหม่ๆจะเป็น Seasonal Item เข้าไปในแบรนด์เดิมๆของเรา
อืม
เพื่อสองด้านนี้เป็นด้าน key สำคัญแล้วก็การสร้างมาตรฐานให้แต่ละแฟรนไชส์ของเรามีมาตรฐานเดียวกัน
อืม
ครับ
ก็เรียกว่าเน้นที่ product innovation นะฮะพัฒนาต่อเนื่องให้ลูกค้าได้รับประโยชน์
อืม
และแน่นอนคนที่มาเป็นแฟรนไชส์ซีก็เรียกว่ามีทางเลือกมากขึ้นใช่ไหมครับในการรักษาฐานตลาด เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากครับ
มองยังไงกับเรื่องเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็วครับ อย่างธุรกิจตอนแฟรนไชส์เนี่ยในมุมมองของคุณมอสเนี่ยมันสามารถ adapt เทคโนโลยีหรืออะไรบ้างที่จะสามารถทำให้ ช่วยส่งเสริมธุรกิจได้ครับ
ผมว่าเยอะนะครับความจริงการที่เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยดีนะแต่เราต้องไปกับมันให้ทันคือผู้ประกอบการต้องไม่ตกเทรนด์ โลกหมุนไปทางไหนถ้าเราไม่หมุนตามโลกเราคือคนที่หยุดนิ่งเราคือคนที่ไม่ได้ไปต่อการที่มีเทคโนโลยีโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ สำคัญมากเข้ามานะครับจริงๆเข้ามาช่วยธุรกิจหลายด้านมากเป็นทั้ง
อืม
consult
อืม
ได้ประมาณหนึ่ง
อืม
<laughs> คือเราก็ต้องมีความคิดเห็นของเรา consult กับมันแล้วก็อาจจะไปปรึกษาผู้ที่มีประสบการณ์อีกทีหนึ่งแต่มันจะทำให้เรามีพื้นมากขึ้นการทำ marketing เอ ไอ ก็มีผลมากการช่วยคิดไอเดียต่างๆการช่วย frame script ต่างๆก็ค่อนข้างมีผลผมมองว่าจริงๆยังโตแบบมันได้เยอะรวมถึงการที่จะดูแลลูกค้า
ครับ อืม
ดูแลมาตรฐานเนี่ยผมว่า เอ ไอ ก็มี ข้อดีในการเข้ามาช่วยประมวลผล แต่ละร้านค้าอาจจะมีการให้คะแนนอาจจะมีการทำ
อืม
rank อะไรต่างๆซึ่งเขาประมวลได้จาก Data ที่เยอะกว่าคนประมวลอยู่แล้วผมว่าก็มีข้อดีค่อนข้างเยอะเราแค่ต้องใช้มันให้ถูกทาง
อืม อันนั้นด้านดิจิตอลเนาะแล้วถ้าอย่างพวกอย่าง food sci เราลงทุนหรือว่าเราจัดการในเรื่องเทคโนโลยีของการผลิตหรือว่าการจัดการ supply chain ของเรายังไงครับ
จริงๆด้านด้าน food sci เนี่ยเราจริงๆเราอาจจะไม่ได้ถนัดด้านนี้มากจริงๆเราเป็นแบรนด์ที่ โอ อี เอ็ม จากโรงงานที่ถนัดในแต่ละสินค้านั้นๆนะครับซึ่งเราก็มีการผลักดันควบคู่กับโรงงานตลอดเพื่อให้มันเกิด innovation ใหม่ๆนะครับเช่นสินค้านี้ทำยังไงให้เก็บได้นานขึ้นแต่
อืม
quality เหมือนเดิมนะครับเราก็มีการผลักดันโรงงานหรือแต่ก่อนบางโรงงานไม่มีอย.ไม่มีฮาลาลเราผลักดันโตขึ้นมาพร้อมกับเขาเลยนะครับเรา
ทำให้มีมาตรฐาน
ทำให้มีมาตรฐานเพราะเราผลักดันบอกเอ้ยคุณต้องมีแล้วนะเราผลักดันเลยช่วยยังไงเราเข้าไปช่วยเราก็ค่อยๆโตไปกับเขาจนปัจจุบันเนี่ย เราก็รู้สึกว่าจริงๆก็ดีในการที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาถนัดในสินค้าของเขาเขาทำได้อร่อยแล้วเขามีมีสินค้าข้างเคียงขึ้นมาเราก็สามารถเข้ามาเติมในพอร์ตเราได้นะครับ
อืม
ใช่เราก็ช่วยกันผลักดันกับโรงงานไป
ก็คือเป็นโมเดล partnership กับผู้มีความรู้ในด้านนั้นๆ แล้วก็เอามาเสริม
ก็ leverage จาก key partner ที่ผูกไว้แล้ว เราก็ให้เขาทำด้านที่เขาถนัด เราก็โปรโมท
ใช่
แล้วก็บริหารจัดการต้นทุนที่แฟรนไชส์ซีจะได้กำไร แล้วเราเองก็ยังได้ส่งวัตถุดิบใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุดท้ายก็ต้อง win-win ครับทำงานกับซัพพลายเออร์เนาะเราก็
อืม
win เขาก็ win เราขายได้เยอะเขาก็ขายได้เยอะ
แฟรนไชส์ซีก็มีอาชีพสร้างอาชีพเหมือนที่เป็นเป้าหมายหลักที่คุณพ่อวางไว้
ใช่ต้อง win ทุกฝ่าย
ทำมาถึงตรงนี้แล้วมีตกผลึกอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึง เอส เอ็ม อี ที่ฟังเรื่องราวของคุณมอสอยู่ครับ
ตกผลึกเนี่ยจริงๆผมว่าเรื่องแรกเลยคือเราต้องไม่หยุดนิ่งนะครับการเป็นเอส
อืม
เอ็ม อี เนี่ยเราต้องตามตลาดให้ทันโตขึ้นทุกวันคือวันไหนที่เราหยุดโตเนี่ย
อืม
วันนั้นคือเรากำลังถอยหลังอยู่
ครับ
ใช่เพราะว่าโลกมันหมุนไปข้างหน้าทุกวันเราหยุดคือเราถอยหลังเราหมุนเราต้องหมุนตามโลกให้ทันเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
คีย์ของการที่เราจะโตตามโลกคือเราต้องทำอะไรใหม่ๆลองผิดลองถูกอยู่ตลอดเวลานะครับทำไปเรื่อยๆคือผิดบ้างถูกบ้างมันเป็นปกติเราไม่มีใครทำอะไรถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครตัดสินใจถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่
ครับ
ถ้าเราไม่ผิดเลยเราคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย
อืม
อืม
นะครับผมก็มองว่าจริงๆเราควรจะทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดสร้างอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดผมก็ทำมาสิบเนี่ยวันนี้ถูกแค่หนึ่งก็ก็ถือว่าวินแล้ว
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเราก็คุ้มค่าสิ่งที่หนึ่งมันเกิดขึ้นมาแต่คุ้มค่าแล้วก็อีกเก้าที่เราผิดไปมันเป็น calculated risk คือเราคำนวณแล้วว่าเรารับได้
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคีย์เลยคือเราต้องลองผิดลองถูกอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงด้วย
และอยากจะฝากอะไรให้กับ เอส เอ็ม อี ที่เป็นธุรกิจครอบครัว มีความเห็นไม่ตรงกันนะฮะ แล้วก็คุณหมอตกผลึกอะไรในการบริหารจัดการ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ตรงนี้
อย่างที่เคยบอกไปนะคือแข็งให้เป็นแล้วอ่อนให้พอนะครับเพราะว่าเราก็ต้องทำให้บริษัทมันขยับไปข้างหน้าเราต้องแข็งในทางของเราให้ได้แล้วเราก็ต้องอ่อนในการน้อมรับฟังประสบการณ์ของท่านการทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันเสร็จปุ๊บเนี่ยผมอยากให้อีกชั่วโมงหนึ่งคุณต้องกลับมาคุยกันได้แหละคือเราทะเลาะกันบนพื้นฐานของงานไม่ได้ทะเลาะกันในพื้นฐานของครอบครัวเราต้องมองว่าแต่ละคนนะหวังดีกับบริษัททั้งนั้นแหละ
ครับ อืม อืม
แต่แค่มันอาจจะอยู่ในคนละมุมมองเท่านั้นทำยังไงมันถึงจะประสานออกมาได้หรือเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้คนที่มีประสบการณ์เนี่ยเขามองเห็นว่าเราทำได้จริงๆนะครับเราจะได้ขยับต่อไปได้ในอนาคต
อืม อืม
สุดท้ายอยากให้คุณมอสช่วยแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเกิดสนใจอยากจะเป็นแฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์ของ Giant ลูกชิ้นระเบิดเนี่ยจะต้องยังไงครับ
ครับก็สำหรับใครที่สนใจแฟรนไชส์ Giant ลูกชิ้นระเบิดนะครับอาจจะมี พื้นที่ว่างนะครับเราของเราเนี่ยใช้พื้นที่แค่สองตารางเมตรเนี่ยก็สามารถเริ่มเปิดร้านได้แล้วนะครับใครที่อยากมีรายได้หลักรายได้เสริมจากงานประจำนะครับหรือว่าอยากมีหลายๆร้านค้าเป็นรายเป็นอาชีพหลักไปเลยเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเริ่มต้นแค่ลงทุนแค่หลักพันถึงหลักหมื่นเท่านั้นนะครับก็สามารถเปิดร้านแฟรนไชส์ใจแอนลูกชิ้นระเบิดได้แล้วนะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สาม ห้า ห้า แปด แปด หรือ ไลน์ แอทลูกชิ้นใจแอนนะครับผม
ขอบคุณคุณมอสมากๆเลยนะครับสำหรับการแชร์แบบจริงใจในวันนี้นะครับหวังว่า เอส เอ็ม อี ก็ที่ดูอยู่จะได้แรงบันดาลใจนะฮะแล้วก็มุมมองความคิดใหม่ๆเอาไปปรับใช้กันครับสุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและติดตามช่อง SME Journey ด้วยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผิดบ้างถูกบ้างมันเป็นปกติเราไม่มีใครทำอะไรถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครตัดสินใจถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราไม่ผิดเลยเราคือคนที่ไม่ทำอะไรเลย ก็มีโอกาสได้ไปช่วยขายอยู่ในตลาดเป็นตลาดแถวบ้านเลยซอยท่าอิฐของผมเนี่ยก็ไปฝึกขายตั้งแต่ตอนนั้นตากแดดตากฝนมือตอนนั้นมือพองหมดเลย
ฮะ เออ
ทอดไม่เป็น
ทอดไม่เป็น <laughs> โอเค